ครับสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆแล้วก็ บุคคลที่ติดตามเอลูกหวาย วันนี้เราก็มานอกรายการเพราะว่า ดูคลิปกระต่ายก็เดี๋ยวเบื่อ บ้านพี่เอก็มีเนื้อที่ประมาณ5 ไร่ ก็ช่วงนี้โควิด ก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหน หยุดอยู่กับบ้านเกือบเป็นปีแล้วปกติก็ จะเดินทางไปภูเก็ตไปทำงานเรื่องการสักยันต์นี่แหละ นี่ก็จะมาสอนวิธีเพื่อนๆ ปลูกต้นไม้จะได้ คลายเครียดบางคนลงเฟซเครียดเหลือเกิน แต่พี่เอก็ไม่เครียดแล้ว เพราะว่า อยากกินหน่อไม้ก็ได้กินนี่ปลูกไว้ ปีนี้ปีที่2ก็เริ่มออก เต็มช่อเต็มหน่วย อันนี้กิมซุงทนแรง แต่ที่จะพามาดูวันนี้ก็คือได้ทฤษฎี การปลูกมะพร้าว ประจวบนี่มะพร้าวจะเยอะ นี่จะให้ดูต้นพันธุ์ที่ว่าพี่เอเตรียมไว้ มันจะไม่เหมือนกับที่อื่นเพราะว่าที่อื่นก็จะใช้มีดปาด มีดปาด แล้วก็ให้งอกตรงที่ปาดไว้ แต่พี่เอนี่ไปเอาที่มันงอกเอง นี่ออกตรงเบ้าเลยไม่ต้องปาดพวกนี้จะรอด แล้วก็ใช้ได้ผล มีคน ถ่ายทอดวิชาให้มา นี่เอาที่มันงอกเองอะพี่มันจะดี แบบนี้ที่ประจวบมันเป็นมะพร้าวแกงที่เราคั้นกะทิ นี่พวกนี้แทงเองนี่แข็งแรงจัดปลูกแล้วไม่ตายเลยรอด มีพี่คนหนึ่งพ่อเขาปลูกไว้เป็นร้อยไร่เขาก็เลยให้วิธีมาว่า เอาที่มันออกจากงอกเอง มาทำพันธุ์ แล้วไม่ต้องดูแลเยอะนี่มันงอกเอง เนี่ยเพื่อนๆดูดิมันมีตาน้ำแล้วก็มันแทงออกมาเองเลย เราก็แบบนี้ก็ไปซื้อมา ต้นละ10 บาทเพราะว่า ลงมะพร้าวที่ประจวบอำเภอเมืองเนี่ยมันเยอะ เขาก็เลยขายถูกๆมา แต่มันเป็นพันธุ์ มะพร้าวที่เราคั้นกะทิ เราก็ไปคัดมาเอาต้นงามๆช่วงนี้หน้าฝนมันจะเป็นงอกเยอะ นั้นแสดงว่าของพี่เอจะไม่เหมือนทฤษฎีคนอื่นที่ ปาดด้วยมีดแล้วก็งอกออกมาจะเอาแบบ ที่ว่ามัน งอกโดยธรรมชาติ นี่ก็เลือกต้นใหญ่เดี๋ยวจะไปปลูกให้ดูวันนี้ ว่า เวลาปลูกเขาทำไงอันนี้สวยละ สักหนึ่งไม้บรรทัด นี่รากมีแล้วเห็นไหมรากโผล่แล้วนี่รากแก้ว มันจะแทง หนึ่งไม้บรรทัด วันนี้ก็จะเอาไปลงชำ ที่พี่เอทำไว้ นี่ก็ขุดหลุมไว้ว่าเดี๋ยวจะปลูกต้นกระท่อม ช่วงนี้ดินมันนิ่ม เราก็ปลูกไว้ก่อน หมายถึงขุดอะเราขุดเลย แถวนั้นเราขุดไว้หมด แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกมะพร้าว จะได้ปลูกเป็นแล้วก็ จะได้สบายใจว่า นี่ก็เตรียมไว้ปลูกมะนาว ก็เดี๋ยวดินใส่เรื่อยๆ เอาขี้กระต่ายมาเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวก็ใส่เรื่อยๆ พอเต็มแล้วก็ผสมดิน นี่มาดู นี่จอบเพิ่งขุดกินนี่เลย แล้วเดี๋ยวก็มาดูหลุม อันนี้มะพร้าว เราก็ดูรากเขา นี่หลุมก็ลึกประมาณสัก1 ไม้บรรทัด การกบก็กบข้างๆ ไม่ต้องกบทั้งลูก กบครึ่งลูก ถ้ากบทั้งลูกแล้วตัวปลวกมันจะกิน เอาดินค้ำๆไว้ครึ่งลูกพอ ไม่ให้มันกระเดอะ นี่ค้ำเลย ค้ำไม่ให้ เอาก้อนใหญ่ๆมาค้ำไม่ให้มันขยื่นพอ แล้วก็เปิดครึ่งลูก นี่กดให้แน่น กดให้แน่น แล้วเดี๋ยวอีก6 เดือน ก็มากบอีกครึ่งลูก นั้นแสดงว่าการปลูกมะพร้าวต้องให้แสงแดดเนี่ยแทงไปที่ลูกมะพร้าว รากมันก็ได้ความร้อนมันก็จะปักดินเพื่อดูดน้ำ นั้นแสดงคนที่กบทั้งลูกเนี่ยจะตาย เพราะว่าปลวกอ่ะมันชอบกินเปลือกมะพร้าวมาก แต่ถ้าแบบนี้ปลวกบอกว่าอยู่ไม่ได้ พอกลางวันแดดร้อนแล้วยายมะพร้าวมันทำงานแล้วมันตาย นั้นแสดงว่าคนที่ปลูกมะพร้าวไม่รอดเพราะว่ากบไปทั้งลูก นั้นกบแค่ครึ่งลูกพอ แล้วก็ปล่อยไว้ที่หลุมเลย เดี๋ยวอีก6 เดือนค่อยมากบใหม่ ปล่อยทิ้งไปเลย เดี๋ยวให้ดูต้นปีที่แล้ว เนี่ยรอดจริงๆ เขาบอกสูตรมาก็ทำ ก็ประสบความสำเร็จ นี่ก็เอาขี้กระต่ายมาทิ้งไว้ อันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้ว นี่รอด ไม่ใช่รอดแค่ต้นเดียว รอดทั้งหมดเลยที่ปลูกอ่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้มะพร้าวแกงนะ ไม่ใช่มะพร้าวที่ว่ากินลูกอ่อนไม่ใช่ มะพร้าวที่แกงคั้นกะทิ ตอนนี้ก็ราคาประมาณ 11 บาทออกจากไร่ ก็ถือว่าราคาดี 10 บาท 11 บาท นี่ปีที่แล้วรอด นี่ ก็กบปีละ2 ครั้ง พอ6 เดือนก็กบอีกครึ่งหนึ่ง นั้นแสดงว่าไว้ครึ่งลูก นี่รอด นี่ยืนยันว่ามันรอด ปลูกฝังครึ่งลูกพอพี่ 6 เดือนค่อยกบอีกที นั่นรอด นี่ปีที่แล้วเนี่ย ฝนที่แล้ว ก็พูดง่ายๆพอเข้าพรรษาก็เริ่มปลูกต้นไม้กัน อันนั้นไผ่รอด ไผ่ก็ออกหน่อเยอะแยะ นั้นถ้าเครียดปลูกต้นไม้ดีกว่า อันนี้ทฤษฎีเอาต้นมะขามเทศไว้แล้วก็ปลูกพืชใต้ต้นมะขามเทศ ก็มีคนบอกอีกไงว่าต้นมะขามเทศเนี่ย ใบมันจะเย็นแล้วก็ปลูกต้นไม้รอด ก็จริงนะทฤษฎีปลูกต้นมะขามเทศ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ใต้ต้นนะ นี่ก็ประสบความสำเร็จ นี่ต้นมะขามเทศทางนู้นก็รอด นั้นเขาเรียกป่าอิงอาศัยกัน มันต้องมีต้นไม้สูงก่อนเพื่อบังแดด แล้วก็ทีนี้ต้นไม้เตี้ยก็จะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เขาปลูกมะขามเทศไว้แล้วก็ปลูกมะพร้าว ไม่ต้องฉีดยา ไม่มีแมลง มะขามเทศมันจะทำให้มีมด มดส้มมันจะกินพวกตัวเพลี้ยที่มากินต้นมะพร้าว นั้นการอยู่ที่ดีที่สุดคือธรรมชาติ ดูแลธรรมชาตินะไม่ต้องผิดธรรมชาติ นี่ก็เป็นทฤษฎีปลูกมะพร้าวให้รอด ถ้าใครดูคลิปแล้ว ชื่นอกชื่นใจก็ปลูกมะพร้าวไว้กินตอนแก่ อันนี้7 ปีก็จะได้กินที่ด้านหน้านุ่นเขาก็ปลูกกันไว้ เขาเริ่มสอยได้ลูกละ10 บาท ก็28 วันสอยที ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก แต่ปัจจุบันมีเพลี้ยมีหนาม แมงหนาม แล้วก็ด้วง ก็ปลูกใต้ต้นมะขามเทศ เพราะมะขามเทศมันจะสะสมมดส้ม นั้นมดส้มนี่จะช่วยให้ ไม่มีแมลงนั้นทฤษฎีก็ฝังครึ่งลูกพอ เดี๋ยวพาไปดูที่ ฝังไว้เยอะรอดทุกต้น ไม่ต้องรดน้ำ ก็ช่วยเขาหน้าแล้งสักอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะมะพร้าวนี่มันอึดอยู่แล้ว สายพันธุ์มัน ทนกับสภาพอากาศ มะพร้าวประจวบนี่ดัง อำเภอทับแกเป็นที่หนึ่งในประเทศไทย นี่อำเภอเมืองมันก็รองลงมาคนก็มาซื้อแพงที่เนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในโซนทับแกเหมือนกันมัน เป็นอำเภอใกล้เคียงกัน เนี่ยผมปลูกไว้ อันนี้ก็รอดนี่ปลูก3ต้นติดเลย ไปเจอมาบ้านหนึ่งเขาปลูกติดกันมันก็ออกผล นั้นมะพร้าวไม่ต้องห่าง 5-6 เมตรหรอก เกษตรยุคใหม่นี่ <laughs> ไว้ใกล้ๆเลยอันนี้เกษตรของพี่เอเอง ปลูกใกล้ๆปลูกไม่ห่างเยอะสักเมตรหนึ่ง3ต้น จะดูว่ามันจะออกลูกจะมีคนทำไปแล้ว ปลูกห่างกันเมตรหนึ่ง2ต้นออกทั้ง2ต้นเลย นั้นปัจจุบันเกษตรมันเป็นแนวใหม่เราก็พัฒนาเพื่อคนยุคใหม่ อันนี้ต้นมะขามเทศก็สามารถปลูกรอบๆต้นมะขามเทศนี่ก็น่าจะได้ถึง 6-7 ต้น แล้วต่อไปก็ไม่มีแมลงเราก็ไม่ต้องดูแลตอนแก่ก็ให้ธรรมชาติมันดูแลธรรมชาติ นี่หลุมต้องขุดไว้เลยช่วง ฝนกำลังดีๆเพราะเดี๋ยวต่อไป มันแข็งแล้วขุดยาก ก็แนะนำว่าให้ เอามะพร้าวมาวางไว้พอได้สักไม้บรรทัดหนึ่ง ก็เอาไปลงหลุมสักครึ่งลูก แล้วก็รอผลไปเรื่อย7 ปีได้กินมะพร้าวแกง นั้นก็ถ้ามีที่เยอะๆอะไรก็ปลูก แต่ก็ต้องเว้นระยะว่าเดี๋ยวมันชนหลังคาพังอะไรพัง อันนี้เนื้อที่5 ไร่ที่อยู่ปัจจุบันมาซื้อไว้ได้10 ปีแล้วเข้ามาอยู่ในนี้ได้10 ปี ก็ สร้างนู่นสร้างนี่ไปเรื่อย พี่เอไม่ได้ติดหนี้ใครเลย นั้นคนที่อยู่แล้วเครียดนั่นก็คือมีหนี้สิน นั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็อยู่แบบในหลวงรัชกาลที่9เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรมันก็จะให้ประโยชน์โดยที่เรา ได้ประโยชน์แบบ ทุกเดือน ได้กินได้ใช้แก่ตัวไม่ลำบาก เพราะว่าพี่ก็ปลูกไผ่ไว้สัก20 กอก็ตอนนี้ เก็บกินไม่ทัน ก็ แนะนำคลิปดีๆวิธีปลูกมะพร้าวให้รอด พี่เพิ่งปลูกมะพร้าวเมื่อปีที่แล้วเขาให้สูตรมาปีนี้ก็ ประสบความสำเร็จก็เลยโชว์เพื่อนๆถ้าใครเครียดก็ หามะพร้าวหาอะไรมาปลูก ถ้าไม่มีที่ดินก็ พูดยากนะต้องซื้อที่ดินนะ นั้นเวลาจะทำอะไรก็ต้องมีการวางแผน ก็ฝากคลิปดีๆไว้ด้วยครับการปลูกมะพร้าวให้รอด